ครับ พามาเก็บผักติ้วกันครับ ต้นเล็กครับ แต่เขาแตกยอดเยอะแล้วครับ เราจะเก็บผักติ้วกันฮะ เด็ดให้จำโคนเขาเลยครับ เหมือนเก็บผักหวานฮะ รู้สึกว่าอันนี้เขาจะค่อนข้างแก่แล้วครับ เราเอาเปลี่ยนแผนดีกว่านะครับ นี่ครับ เด็ด ถ้าเอาไปกินกับพันจั๊กจั่นจะเข้าท่าอยู่ เพราะว่าเขาจะเปรี้ยวอมฝาดนิดหนึ่ง เพราะว่าเขาแก่แล้วนะฮะ ตอนนี้ต้องเด็ดแล้วครับนี่ครับ เด็ดไม่ขาดแล้ว สวยใบใหญ่ครับ อย่างนี้เราก็ดึงอย่างนี้ ดูยอดนี้ครับ สวยมากเลย เห็นแล้วเปรี้ยวครับ กินกับลาบครับ เอาเด็ด จุ๊บ ครับยอด นี่ก็ครับ สุดยอดจริงๆ ครับ สุดยอดแล้วครับเนี่ย ค่อนข้างจะได้เยอะแล้วครับ เก็บ เห็นยอดเขาสวยครับ ตอนแรกก็ไม่คิดจะเก็บหรอก เห็นเขาแตกยอดสวย เห็นแล้วเปรี้ยวปากครับ นี่ฮะ ยอดก็งามๆ ทั้งนั้นเลย เอาเด็ดครับ นี่ครับ โอ้ ดูยอด สวยงาม สวยงาม เป็นติ้วธรรมชาติครับ เราไม่ได้ปลูก ไม่ได้มีสารเคมีอะไร เด็ดมาอย่างนี้ครับ เราทานได้เลยครับเนี่ย เนี่ย สดๆ จากต้นนะครับ เปรี้ยว ถ้าลูกอีสานบ้านเราคงอยากจั๊กจั่นนะครับ จั๊กจั่น แมงกุดจี่เนี่ยครับ กำลังได้ที่เลย ยอดเขาจะออกมันๆ นิดหน่อย ครับ ให้ดู เต็มถุงแล้ว เต็มถุงหิ้วแล้วครับ เรียกให้สุภาพหน่อย ถุงหิ้วครับ ครับ เอาแค่นี้ครับ เดี๋ยวก็กลับบ้านครับ ชิมอีกสักยอดหนึ่ง รสชาติเปรี้ยวมัน ถือว่าอร่อยครับ ไต้แมงกุดจี่ จั๊กจั่น พันพัน โอ้ สุดยอดครับ เอาครับ แค่นี้ครับ